ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติทั่วประเทศนะคะ ฝากเชิญชวนผู้ใจบุญที่มีสุขภาพดีนะคะ รวมพลังออกมาร่วมกันบริจาคโลหิต หลังจากที่ตอนนี้นะคะ เจอวิกฤตคลังเลือดนะคะ ขาดแคลนจากระดับสีเหลืองให้มาเป็นระดับสีเขียวค่ะ โดยทางด้านรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงดุจใจ ชัยวานิชศิริ ผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะคะ เปิดเผยว่าขณะนี้สถิติการเบิกขอใช้โลหิตของโรงพยาบาลทั่วประเทศ 1 เดือนย้อนหลังพบว่า มีการเบิกขอใช้โลหิตเฉลี่ยวันละประมาณ 7,305 ยูนิตต่อวัน แต่สามารถจ่ายโลหิตได้เพียงแค่วันละ 3,237 ยูนิตต่อวันเท่านั้น หรือเพียงแค่ร้อยละ 44 ค่ะ แสดงให้เห็นถึงโลหิตคงคลังเริ่มขาดแคลนทั่วประเทศ ซึ่งจากสถานการณ์โลหิตที่ไม่พอจ่ายต้องดึงเลือดสำรองคงคลัง ที่สำรองเอาไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน หรือเกิดเหตุร้ายแรงมาใช้จำนวนมาก เพื่อให้สามารถจ่ายได้อย่างทันท่วงที และเนื่องจากในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็อยู่ในช่วงการเกิดฝนตกน้ำท่วม ทำให้ประชาชนออกมาบริจาคโลหิตกันน้อยลง ศูนย์บริการโลหิตนะคะ จึงต้องมีการส่งโลหิตไปช่วยเหลือโรงพยาบาลในเขตจังหวัดที่เกิดเหตุน้ำท่วม อีกทั้งการจัดหาโลหิตที่สามารถจัดหาได้เพียงร้อยละ 1.68 ของประชากร ซึ่งตามเป้าของการจัดหาโลหิตควรจะมีผู้บริจาคโลหิตร้อยละ 3 ของประชากรทั่วประเทศค่ะ ดังนั้นศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินะคะ จึงฝากเชิญชวนผู้ใจบุญที่มีสุขภาพดีมารวมพลังในการบริจาคโลหิต เปลี่ยนสัญญาณโลหิตคงคลังจากระดับสีเหลือง ให้มาเป็นระดับสีเขียว โดยร่วมบริจาคโลหิตเป็นประจำทุกๆ 3 เดือน เพื่อลดวิกฤตคลังเลือดขาดแคลนค่ะ โดยสามารถบริจาคโลหิตได้นะคะ ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติทุกสาขาทั่วประเทศ และก็พิเศษตั้งแต่ 25 ถึง 29 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ ภาคบริการโลหิตนะคะ 12 แห่งทั่วประเทศจะมีการแจกเสื้อยืด Blood Donation Give Blood Save Life นะคะ เป็นที่ระลึกสำหรับแทนคำขอบคุณ ก็ฝากเชิญชวนคนไทยนะคะ ไปร่วมกันบริจาคโลหิตกันได้ ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ และก็ภาคบริการโลหิตทั้ง 12 แห่งทั่วประเทศตั้งแต่ 25 ถึง 29 พฤศจิกายนนี้ค่ะ